เจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม วันนี้เจอกันช่วง ค่ำ ไม่ใช่ช่วงบ่ายนะช่วงค่ำ วันนี้มาคุยกันเรื่อง เรื่องโลกโลกกันซะหน่อย นะ <coughs> โลกวิกฤตโรคโควิด ลามไปทั่วโลก ถ้าเราไปมัวแต่ <coughs> ให้คนมาช่วยให้รัฐบาลช่วยหรือใครๆก็ตาม เราไม่ดิ้นรนขนขวายช่วยตนเองรักษาตนเองเอาไว้เราจะพลาด คือ หมอ สมุนไพรหมออันเนี้ย ก็รีบเร่งหาทางช่วยเหลือ กันหน่อย เพราะว่า ยาอยู่ที่ประเทศไทยเยอะแยะเลย เป็นยาโบราณยา สมุนไพร มันน่าจะแก้ได้อยู่นะบาง จำพวก แล้วก็มี เขาแชร์มาตาม YouTube ลงมาก็มีหลายๆอย่างที่ บอกว่าแก้ได้ เราก็ลองลอง ขนขวายหาช่วยเหลือตัวเองบ้าง ทุกท่านทุกคนก็ยัง ยังที่ยังไม่ได้ติดนะก็ ป้องกันเอาไว้ดีๆรักษาตัวเองเอาไว้ ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้านะ โลกมันก็จะไม่ลามปามไปได้ละมากมายในที่สุดมันก็จะหายจะหยุด เอ่อให้รักษาตัวเอง เอาไว้ ทุกคน นะ ทุกคนในโลกเนี่ย หรือในประเทศเราเนี่ยหรือในหมู่บ้านเราเนี่ย หรือใน เฉพาะครอบครัวเราเนี่ย ให้รักษาตนเองเอาไว้ทุกทุกคน โรคก็ไม่ได้ระบาดเพราะว่าเรารักษาตัวเองไว้ดีแล้ว รักษาตัวเอง เท่ากับรักษาคนอื่นด้วยคือรักษาตัวเองหนึ่ง รีบหายามาป้องกันก่อน อย่าไป รอคอยตั้งแต่ วัคซีนวัคซีนวัคซีน มัน มันเผื่อไม่มีวัคซีนล่ะ เผื่อวัคซีนมาไม่ถึงล่ะหรือวัคซีนไม่ได้ผลล่ะไม่ให้ผลเราจะทำอย่างไร เราก็ต้อง ใส่แมสรักษาตนเองไม่ออก นอกบ้าน ออกไปก็ระมัดระวังไปหาซื้อ ข้าวปลาอาหารมาไว้ ซื้อมาทีนึงอ่ะเก็บไว้กักตุนเอาไว้ แล้วก็ การอยู่การกินก็ ให้มันเบาบางลงหน่อยอย่าไป ฟุ่มเฟือยมาก เผื่อมันไม่หยุดง่ายเราก็จะอด ถ้าเรามัวแต่ รอให้คนอื่นมาช่วยเราเนี่ย หมดโอกาส นะ หมดโอกาสเลย <coughs> เผื่อเขาไม่ได้มาช่วยเราอ่ะมาไม่ถึงเราอ่ะเห็นว่า ตายคาบ้านอยู่กัน มากมายอยู่นะ ก็ใครก็ตามเมื่อติดโควิดแล้ว หรือยังไม่ติดก็ตาม พระศาสดาบอกว่าอย่าประมาท ทำอย่างไรถึงจะไม่ได้ประมาท เราต้องเข้ามาศึกษาธรรมวินัยหรือพุทธวจนะ ว่าพระศาสดาให้ทำอย่างไร นะ ทีนี้พระศาสดาบอกว่า ไม่ให้ประมาทคือเข้ามา นั่งสมาธิภาวนาถือศีลภาวนากันเอาไว้ นี่เรียกว่าไม่ประมาท แม้เราจะตายเราก็ได้ไป สุคติโลกสวรรค์ แม้เรามีบุญ หนุนช่วยขึ้นมาเราอาจไม่ได้เสียชีวิตก็ได้ ในภพนี้ ในปัจจุบันนี้ เป็นไปได้ทุกผู้ทุกคนความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆกรรมก็ไม่ได้ยกเว้นให้แก่ใครๆเราทำกรรมอะไรเอาไว้เราย่อมได้รับผลของกรรมนั้น <coughs> ถ้าเรานั่งสมาธิมากๆเนี่ย เพื่อป้องกันได้ ให้รักษาศีลภาวนา ภาวนาคือนั่งสมาธิรู้ลมหายใจของตัวเองเฉยๆอยู่ที่บ้านเรานี่แหละ นั่งอยู่ที่บ้านเราทำอยู่ที่บ้านเรา ครอบครัวเราเนี่ยทำอยู่หมดทั้งครอบครัวเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วก็พากันนั่งสมาธิซะ สมาทานศีลห้าแล้วก็นั่งสมาธิไม่ต้องไปขอกับพระหรอกศีลห้ามีอยู่ในตัวเราเอง ถ้าเรารักษามันก็สมบูรณ์ด้วยศีลเลย รักษากายวาจาใจ ก็สมบูรณ์ด้วยศีลแล้ว นี่ อันนี้จะช่วยได้มากเลย นะช่วยทางไหน ช่วยให้เรา พ้นจากภัยเวรห้าประการ กรรมหนักฝ่ายดีส่งผลในปัจจุบันปัจจุบันคืออานาปานสติอาจมันจะส่งผลได้ในปัจจุบันเลย โรคภัยไข้เจ็บอาจจะมาเจอเราไม่ได้ มาไม่ถึงเรา ผู้ที่ถูก <coughs> ภัยคุกคามด้วยโรคแล้ว ก็ยังมีโอกาส ได้ยินได้ฟังแล้วตอนนี้ให้รีบ รู้ลมหายใจเอาไว้อย่าประมาท นะ แม้จะตายก็ยังได้ไปสวรรค์ จะไม่ ถ้า เราทำให้มากทำให้ยิ่งนะรู้ลมหายใจเอาไว้ คือเราท่องอะไรทำอะไรไม่ทันแล้ว บุญกุศล ที่ใหญ่หลวงที่สุดก็คืออานาปานสติ ตัวนี้สามารถที่จะระงับได้เลยนะ หรือไม่แม้เราจะเสียชีวิตเราก็ยังได้ไปสุคติโลกสวรรค์ เผลอๆได้ไป เมื่อเราได้ฟังได้ยิน ตอนใกล้ตายตอนกำลังจะสิ้นใจเนี่ย พระศาสดาบอกว่าบุคคลนั้นเมื่อเขาละสังโยชน์ห้าไม่ได้เขาจะละได้เมื่อเขาละละสังโยชน์โยชน์ห้าได้แล้วเขาจะไปเกิดในสุทธาวาสภพคืออนาคามี อันนี้ได้สูงมากเขาจะได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นะทุกวันนี้ถ้ามีคนเข้าใจ ทำเอาไว้มันจะตายหรือไม่ตายก็ตามมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันทำเอาตรงนี้ไว้ก่อน ไม่พลาด นะไม่ตกนรก อาจจะพ้นภัยเวรห้าประการไม่ตกนรกอีกเลยอย่างเนี้ย นะ ให้เชื่อพระพุทธเจ้า นะ ความตายไม่เว้นกับใครๆกรรมไม่เว้นกับใครๆ นะ ไม่เว้นให้ใครทั้งสิ้นเลย พวกนี้ <coughs> เมื่อเรา จะตายจริงๆเราก็ต้องสร้างกรรมดีเอาไว้คือ รู้ลมหายใจพระศาสดาบอกว่า อย่าประมาท ให้มีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย ให้รู้ลมหายใจเอาไว้ สมทาน ศีลให้ดีแล้วก็รู้ลมหายใจเอาไว้ ไม่แน่ อาจหายก็ได้บางคน นะ ทำให้มากเลยทำให้ยิ่งตายก็ช่างไม่ตายก็ช่างทำรู้ลมหายใจเอาไว้ ลืมทุกอย่าง สรรพสิ่งทุกอย่างวางทิ้งไปให้หมดไม่ว่าจะเป็น บ้านช่องห้องหอทรัพย์สินเงินทอง ลูกเต้าเหล่าหลานหรือใครๆก็ตาม วางทิ้งแม้แต่กายเราก็ไม่ใช่เรา นะวางมันทิ้งเลย แต่สุดท้ายก็วางวิญญาณทิ้งไปวิญญาณก็ไม่ใช่เรารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรานี้ผู้ป่วยควรจะ ระลึกถึงตรงนี้ คนป่วย คนที่เจ็บป่วยไข้อยู่ ควรจะประพฤติปฏิบัติตรงนี้เพื่อเราจะละโลกนี้ไปแล้วก็เราจะได้ไปสุทธาวาสภพ เราจะเป็นโสดจะเป็นอริยบุคคลขั้นที่สามได้เลยเมื่อเรา จะ เราจะทำบาปทำกรรมมาทางจากไหนก็แล้วแต่ ชาติไหนภพไหนก็แล้วแต่เพราะว่าภพนี้เรามีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายแล้วก็ให้รู้ลมหายใจตัวเองเอาไว้แล้วก็ให้ปล่อยวาง สรรพสิ่งในโลกนี้ ตัณหาราคะโทสะโมหะอะไรทิ้งทิ้งให้หมดแล้วก็ ละ การพยาบาทเบียดเบียนทิ้งให้หมด เนี่ย ถ้ามีคนได้ยินได้ฟังแล้วก็ ญาติเรากำลัง ถูกโรคโควิดคุกคามอยู่จะรอดไม่รอดก็ให้นำเอาคำนี้ไปถ่ายทอดบอกสอนญาติเรากำลังจะสิ้นใจเนี่ย หรือกำลังนอนป่วยอยู่เนี่ย ก็สัญญาสิบประการรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิเนี่ย ทำอะไรไม่ทันก็นั่งสมาธิเลยรักษาโรคมันไปเลยทิ้งเลยไม่ใช่ของเราไม่ใช่อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเรากายนี้ก็ไม่ใช่ของเรารูปเวทนาสัญญาสังขารก็ไม่ใช่ของเราโลกทุกสิ่งอย่างก็ไม่ใช่ของเรา วางทิ้งเลย นะ ทำไม่มากทำไม่ยิ่ง นะซึ่งอานาปานสติเนี่ย ผลอานิสงส์สองอย่างสองประการที่หวังได้คืออรหัตผลในปัจจุบัน มากไหม สูงไหม หรือหากว่ายังมีอุปธิเหลืออยู่คือความยึดมั่นถือมั่นน่ะยึด อุปทานน่ะ ความยึดน่ะ คืออุปธิเหลืออยู่ จะเป็นอนาคามีสองข้อนี้มีหวังได้แน่นอน ถ้าให้เราทำตามพระศาสดาซะ ตอนนี้ยังมีลมหายใจอยู่ไม่สาย ขอให้ได้ยินได้ฟังก่อนสิ้นชีวิตไม่สายเลยนะ อาทุกคนดีคนที่ยังไม่สิ้นชีวิตก็ช่วยกันหน่อยผู้ที่เก็บไข้ได้ป่วยอยู่รวมกันอยู่ ช่วยกันทำตัวใครตัวมันก็ได้ตัวใคร ตัวมันคือให้รีบเร่งทำแล้วก็ใครทำใครได้พอมีคนใกล้ตายก็รีบบอกกันต่อๆกันไปว่าให้ รู้ลมหายใจเอาไว้ จะให้ท่องอะไรก็ไม่ทันแล้ว รู้ลมหายใจออกเข้าแล้วก็ปล่อยวางทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่ มีแต่ กามกิเลสในโลก อยู่โลกนี้เป็นทุกข์มากวางทิ้งไปเลยอย่าไปยึดเอาโลกนี้ต่อไป อย่ากลับมาเกิดในโลกนี้อีก นะ นี่คือว่า คือความข้อนี้คือบอกเอาไว้ว่า เผื่อมีคนได้ชมได้ยินได้ฟัง เดี๋ยวนี้มันเป็นโลกวิกฤต ทั้งดิ้นรนขนขวยช่วยตัวเองเผื่อกว่าคนจะมาช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเองให้เป็นขั้นต้นก่อน นะ เรายังดีหน่อย ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ถูก หนักกว่าเราเยอะมาก มีทั้ง สงครามน้ำท่วมไฟไหม้โรคระบาด โควิดระบาด มีทั้งไม่มีที่บ้านเรือนอยู่ถูก สงคราม เกิดขึ้นภายในประเทศ ทุกหย่อมย่าทุกหัวระแหง ทุกจังหวัดก็ว่าได้ นะ หนีภัย หนีภัยหนึ่งไปเจอภัยหนึ่งหนีภัยหนึ่งไปเจอภัยหนึ่ง เจอน้ำท่วมเจอโควิด เจอไฟไหม้เจอบ้านเรือนถูกเผา โอ้ไม่มีที่จะหลับจะนอน นะ นอนก็กลัวแต่ลูกระเบิด จะอยู่จะกินก็ยากมาก บ้านเราเนี่ยมีแค่โควิด นะคุกคามของเราอยู่ คุกคามเราอยู่มีแค่โควิดอะเท่านั้น อันส่วนที่ม็อบน่ะมัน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 สร้างตัวเองหรอกสร้างสร้างกรรมให้ตัวเองหรอก พวกสร้างกรรมให้ตัวเองก็สร้างไป นะ พวกที่เป็นไข้โควิดเป็นโรค ก็ช่วยเหลือตัวเอง นะ พระศาสดาก็ บอกเอาไว้อยู่ข่าวไฟไฟไหม้ใหญ่ข่าวโรค ร้ายมาถึงตัวข่าว น้ำท่วมใหญ่ข่าวโจรปล้นใหญ่ข่าวโอ้ เกิด ภัยแล้งเกิดโอ้หลายอย่างท่านก็ตรัสไว้หมด เราต้องเตรียมการเอาไว้ นะ เดี๋ยวจะเอาชนะมันได้เตรียมการเอาไว้คือรู้ลมหายใจ ให้รักษาศีลธรรมสมาธิ ให้ได้ นะ จะเป็นจะตายช่างมันเราเอาตัวนี้ไว้ก่อน เราล่ะไม่ตายไม่มีไม่ตายคราวนี้คราวหน้าตายอีกแน่นอน ไม่ตายด้วยโควิดแล้ว ต่อไปก็อาจจะตายด้วยกรรมอะไรอื่นๆต่างๆที่มันจะส่งผลให้เรานะ ทีนี้เราก็พยายามทำอานาปานสติสมาธิ รักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิหรือดับกรรมได้ นะ พระศาสดาบอกกับดับกรรมได้ กรรมจะสิ้นไปทุกขณะจิตที่ทำ นะทำน้อยมันสิ้นน้อยทำมากมันสิ้นมากทำให้สิ้นไปเลยในปัจจุบันมี นะ มีพระศาสดาบอกว่ามีทำได้พวกเรานี่แหละทำได้ นะพระศาสดาก็มี เป็นตัวเป็นตนเป็นคนเหมือนกันกับเราอ่ะ ท่านก็ทำได้ได้แล้วท่านก็มาบอกเรา ถ่ายทอดบอกสอนเราให้เราทำตาม อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นบาปอะไรเป็นกรรม อะไรเป็นบุญ อะไรเป็น อบุญ อทุกขมสุขเนี่ยคือบุญก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีสุขก็ไม่มีบาปก็ไม่มีบุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอา เป็นอทุกขมสุขเนี่ยมี ขอเรา เข้าไปศึกษาแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อ สู้กับ อนาคตภัยที่ยังมาไม่ถึง อาจมันจะถึงเรา ไม่วันใดวันหนึ่ง จากนี้ไปนะ จากเวลานี้ไปอาจมันจะเข้าถึงเราไม่วันใดวันหนึ่ง นะ อนาคตภัย นี้คืออะไรพระศาสดาบอกว่าคือความตาย เราประพฤติปฏิบัติไว้ก่อนที่อนาคตภัยจะมาถึงคือความตายนี่แหละ ให้เราทำกันเอาไว้ นะ โรคภัยไข้เจ็บของเราเนี่ยมันเป็นธรรมดามันมีอยู่ทุก ทุกรุ่นทุกสมัย คราวพ่อคราวแม่เราก็มีมาตั้งแต่ก่อนก็มีมาอยู่ โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ ระบาดหนักมากรอดล้มรอดตายไป เหลือตายก็ได้มา เป็นพ่อเป็นแม่เราอยู่ทุกวันเนี้ยมี ท่านก็พูดเล่าเอาไว้อยู่ว่า คราวนั้นเป็นอย่างนั้นคราวนี้เป็นอย่างนี้ นะในระยะในระยะหนึ่งร้อยปีเนี่ย ต้องมี ต้องเวียนมาเจอจนได้ ในระยะหนึ่งร้อยปี โรคอะไรอะไรหลายๆอย่าง นะอยู่ในโลกเนี่ยมันเป็นทุกข์ทุกข์มากเลยอะเกิดก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เนี่ย คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเนี่ยพวกนี้แหละ มันเพราะเหตุอะไรก็เพราะเหตุมันมีนั่นแหละ มันมีเหตุแล้วมันถึงจะมีเกิด ไม่มีเหตุเกิดมันเกิดไม่ได้ต้องมีเหตุโรคภัยไข้เจ็บเกิดมันก็มีเหตุให้เกิด มันถึงได้ลามปามออกมาทั่วโลก มันมีเหตุให้มันเกิด มีต้นเหตุมันเกิด นะ แล้วก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรา ไม่พากันประพฤติปฏิบัติศึกษา ป้องกันแล้วก็ โอกาสที่จะรอด ยาก โอกาสที่โรคภัยไข้เจ็บจะหายจากโลกเราเนี่ยจากประเทศเรานี่ก็ยาก เราก็ต้องพากัน ช่วยกัน ล็อกดาวน์ซะ แต่ละครอบครัว นะ ผู้ที่ อยู่ในกรุงเทพก็ รีบออกหนีจาก ตรงที่ชุมชนแออัดมันป้องกันยาก กระจายออกมาใน ชนบทบ้านใครบ้านมันมี แล้วก็มารักษาตัวมาครอบคลุมตัวเองอยู่ที่บ้านเรา นะ ไปอยู่ในกรุงเทพนะวุ่นวายมาก ถ้าพอมาได้ก็มามามาอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาตามกระท่อมตามไร่นารั้วสวนของเรา ถ้าใครได้ติดแล้วก็รายงานเจ้าหน้าที่คณะแพทย์ นะอย่าไปมัวนอนรอเตียงอยู่อย่าไปมัวนอนนอนรอตายอยู่ที่บ้านอยู่เปล่าประโยชน์ ถ้าจะนอนรอตายจริงๆก็ให้รู้ลมหายใจเอาไว้ ไม่เสียหายไม่ตายเปล่าไม่ตายฟรีไม่เกิดมาฟรีตายก็ไม่ตายฟรี ให้รู้ลมหายใจเอาไว้ มีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายพระศาสดาบอก ท่านไปเยี่ยม ลงเก็บไข้ได้ป่วยของภิกษุ เดินเข้าไปก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายหลายพวกเธอทั้งหลาย จงมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย เนี่ยท่านบอกเอาไว้อย่างนี้ท่านท่านไม่ได้ไปให้พรบอกว่าหายชนะวันพรุ่งนี้วันอื่นนี้หาย ทุกคนทุกคนนะท่านไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยบอกให้มีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย นะ นี่ว่า <coughs> วันนี้ก็พูดในเรื่อง วิกฤตในเรื่องโรคโรคระบาดในบ้านเราหรือทั่วๆไป ในโลกนี้ ช่วยตนเองนั่นแหละดีที่สุด กว่าคนอื่นจะมาช่วยเราได้ ก็ไม่คนอื่นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบผัน จิตอาสาก็เยอะแยะมากมายแต่ ไม่ทันไม่พอ เราเองนั่นแหละจิตอาสาตัวเองนี่แหละ ทำตัวเองนี่แหละ หายแน่นอนโลก นะ ไม่นาน โควิดก็ต้องดับสิ้นไปจากโลกเราแน่นอน ขอให้พวกเรามีจิตใจตั้งมั่น ขยันขยอทำ ข่มจิตข่มใจทำเขาไม่ทำเราจะเป็นคนทำนะเขาไม่รักษาตัวเราจะเป็นผู้รักษาตัวเขาไม่รักษาศีลเราจะเป็นผู้รักษาศีล เขาเป็นผู้ไม่ภาวนาเราจะเป็นผู้ภาวนา เอาตัวเองให้มากๆทุกคนในประเทศเราเนี่ยเอาตัวเองให้หมดทุกคนเนี่ย ไม่นาน หาย โรคดับ คนจะเป็นต่อก็ไม่ได้ต่อ คนเป็นแล้วก็จะค่อยหายบ้าง ตายบ้าง หายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา กรรมใครกรรมมัน กรรมมาถึงไหนก็ถึงนั้น ตายเพราะด้วยเหตุอันใดก็อันนั้น นะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปหลีกเลี่ยงได้ นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่ตาย เป็นอย่างนี้เราไม่ตาย ไม่ใช่ ถึงที่ตายมันก็ต้องตายอยู่ดีอ่ะ กรรมมาถึงอ่ะ ส่งผลมาถึงแล้วทำให้เราตายได้เราก็ต้องตาย นะ หน้าที่ของเราคือทำดีเอาไว้ รักษาศีลภาวนาไว้นี่คือทำดีสุด สุดที่สุดเลยอ่ะ นะ ก็ขออนุโมทกับทุกๆคนที่ได้ยมได้ได้ชมได้ยินได้ฟัง อ่า ก็ <coughs> ให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยเพื่อให้บุคคลทั่วๆไปได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติ นะ อย่าไปนอนรอตายอยู่เปล่าประโยชน์ อย่าไปกลัวจนถึงไม่เอาอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย ต้องทำ ทำให้เราเนี่ยได้พ้นจากภัยเวรห้าประการในภพนี้ต่อไปในภพหน้าด้วย ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนสาธุ